สวัสดีชาวราศีกุมภ์ทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีกุมภ์ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีกุมภ์จะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผมก็สวัสดีปีใหม่นะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชาวราศีกุมภ์ทุกท่านนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยมีความสุขส่งท้ายปีเก่านะครับ ต้อนรับปีใหม่นะครับ มีการเฉลิมฉลอง มีงานมงคล มีสิ่งดีๆเข้ามาสู่ตัวมากมายก่ายกองนะครับ มีความสุขความสบายใจนะครับ สำเร็จเบิกบานใจในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็ขออวยพรทุกท่าน แล้วก็สวัสดีปีใหม่ชาวราศีกุมภ์ด้วยนะครับ ก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกนะครับของชาวราศีกุมภ์กันเลยนะครับ เป็นพลังงานของไพ่เก้าถ้วยนะครับ หรือว่า Nine of Cups เข้ามา เห็นภาพของกลุ่มสังคมกลุ่มเพื่อนที่ครบรอบวันเดือนปีเกิดครบรอบปีนะครับ งานเฉลิมฉลองเห็นไหมครับ Happy Birthday งานเฉลิมฉลองงานมงคลงาน เขาเรียกสังสรรค์นะครับ กลุ่มสังคมต่างๆที่ดีขึ้นรายล้อมตัวชาวราศีกุมภ์ ไพ่ใบนี้ก็ได้ทำนายว่าชาวราศีกุมภ์ในช่วงเดือนธันวาคมวันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ธันวาเนี่ยเป็นเสมือนกับการพบเจอ คนรักคนรอบข้างให้การสนับสนุนการ support ช่วยเหลือ ช่วงนี้ชาวราศีกุมภ์ก็เลยโดดเด่นเรื่องการที่มีพลังงานดีๆนะครับ เยอะนะครับ มีคนเข้ามานิยมชมชอบ มีคนเข้ามาเหมือนกับให้การแบบเขาเรียกว่าอะไรอะสิ่งดีๆทำสิ่งดีให้กับเรา มีสังคมดีขึ้นนะครับ มีการพบเจอเพื่อนใหม่สังคมใหม่ ฉะนั้นใครก็ตามที่โสดอยู่เนี่ยค่อนข้างจะโดดเด่นเรื่อง มีคนรัก มีคนชอบ มีคนเข้ามาสนใจเยอะนะครับ มีคนที่เหมือนกับเป็นจุดสนใจของกลุ่มคน กลุ่มรอบข้างอะไรเงี้ยนะครับ ส่วนคนที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วเนี่ย มีโอกาสเป็น Happy Birthday หมายความว่ามีโอกาสเฉลิมฉลองงานปีใหม่ด้วยกัน มีโอกาสท่องเที่ยวด้วยกันนะครับ ทำให้ดวงชะตาของชาวราศีกุมภ์เนี่ย ไพ่ใบแรกใบนี้คือเปรียบเสมือนกับ สิ่งที่ไม่ดีในปีนี้ มันครบรอบแล้ว สิ่งที่ไม่ดีในปีนี้มันคือเหมือนกับมันมันเหนื่อยมันเบรก มันคือการที่เหมือนกับตอนนี้ชาวราศีกุมภ์ท่านได้มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้น การโฟกัสสิ่งที่เราเลือกสิ่งที่เราเห็นพลังงานดีๆเข้ามาเรื่อยๆอยู่ตรงหน้าเรา ให้เราได้พบ ให้เราได้เจอ มันเหมือนกับการผ่านพ้นความทุกข์ผ่านพ้นสิ่งที่ไม่ดีผ่านพ้นความเศร้า ถึงเวลาที่ต้องเหมือนกับมีความสุข ถึงเวลาที่ต้องเปิดรับพลังงานดีๆ สังคมดีๆ ความรักดีๆ การงานดีๆ ชีวิตที่ดีขึ้น ก็เลยแม้ว่าไพ่เก้าถ้วยใบนี้เป็นเสมือนกับการพลังงานของ ชาวราศีกุมภ์ที่มีชีวิตที่ดี มีความสุข ใครที่ยังไม่มีเนี่ย มันจะเริ่มเข้ามา มันจะเริ่มได้รับจากนี้จนถึงปีใหม่จนถึงกุมภาพันธ์ วันเดือนปีเกิดของชาวราศีกุมภ์ คุณจะได้รับการเฉลิมฉลองหรือได้รับสิ่งดีๆเกิดขึ้นเห็นไหมครับ เค้กก้อนเบ้อเร่อเลย มีโอกาสได้รับโชคลาภของขวัญ ชื่อเสียงนะครับ มีคนรักเข้ามาจุดสนใจ มีงานมงคลเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมภ์หรือว่าความท่องเที่ยวสิ่งที่ใหม่ๆที่เกิดขึ้นแล้วมันเป็นข่าวดีอ่ะ เพราะพลังงานไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า Four of Swords ครับ สิ่งที่คุณเหน็ดเหนื่อยมาเยอะนะครับสิ่งที่คุณผ่านพ้นไปเนี่ย มันเหมือนกับเราพยายามจะส่งข้อความเห็นไหมจดหมายข้อความกองเต็มไปหมดเลยมันเหมือนกับสิ่งที่คุณเหน็ดเหนื่อยมาเยอะสิ่งที่คุณเหมือนกับพยายามแก้ปัญหามาเยอะมาโดยตลอด มันเลยถึงเวลาที่คุณเนี่ยต้องหยุดพักบ้างถึงเวลาที่คุณต้องมีความสุขสงบถึงเวลาที่คุณต้องเหมือนกับมีความเบิกบานใจมีความสุขสบายใจ ก็เลยทำให้ว่าพลังงานของชาวราศีกุมในช่วงเดือนธันวาคมเนี่ย นะครับวันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมมันคือการหยุดพักจากสิ่งที่ไม่ดีในชีวิตมันคือการพักเบรกจากสิ่งที่มันผ่านพ้นไปปีนี้ผ่านไปด้วยดีปีนี้ผ่านไปด้วยความรู้สึกที่มันคุ้มกับสิ่งที่รอเราอยู่มันคุ้มกับสิ่งที่ได้รับความสำเร็จความเบิกบานเกิดขึ้น ก็เลยทำให้ว่าชาวราศีกุมในช่วงเดือนธันวาคมนะครับจนถึงวันเดือนปีเกิดคุณช่วงกุมภาพันธ์เนี่ยไม่เกินกลางปีหน้านะครับช้าสุดเลย จะพบเจอพลังงานที่ ได้รับข่าวดีได้รับโชคลาภได้รับความรักความเมตตาจากคนรอบข้างและการช่วยเหลือสนับสนุนมีข่าวดีเกิดขึ้นกับคุณเรื่องของอะไรบ้างความสำเร็จครับ Eight of Wands หนึ่งไม้เท้าเข้ามา ทำนายชีวิตของชาวราศีกุมเลยว่าชะตาชีวิตของคุณสิ่งที่คุณเหน็ดเหนื่อยสิ่งที่คุณผ่านพ้นไปแล้วเนี่ยมันมีสิ่งที่มันมั่นคงรอคุณอยู่ความสำเร็จในชีวิตจุดมุ่งหมายในชีวิตจะเกิดขึ้นสิ่งดีๆกับคุณนะครับในช่วงนี้เป็นต้นไปจนถึงกุมภาพันธ์แล้วก็ไม่เกินช้าสุดเนี่ยก่อนกลางปีหน้าอย่างแน่นอนฉันเห็นออกมาจะเห็นภาพของแสงเทียนเห็นไหมที่มันค่อยๆสว่างขึ้น คุณเริ่มมีชีวิตที่มีความสดใสมีชีวิตที่ดีขึ้นมีชีวิตที่มั่นคงเรื่องของการงาน ความสำเร็จนะครับมีคนเข้ามานิยมชมชอบมีคนเข้ามารักเข้ามาเมตตาเข้ามาเป็นจุดสนใจนะครับให้การช่วยเหลือ ทำให้เราเหมือนกับปราศจากความหม่นหมองแล้วอะมันออกมาจากความทุกข์ใจแล้วอะ ผมเลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นชาวราศีกุมภ์ท่านมีความรู้สึกที่ชีวิตคุณมีพลังงานที่ดีๆเข้ามาส่วนเรื่องความรักเนี่ยก็อย่างที่บอกมีโอกาสพบเจอความรักจากการท่องเที่ยวเดินทางทางออนไลน์ทางโซเชียลกลุ่มคนกลุ่มเพื่อนนะครับและหนึ่งไม้เท้าเป็นความรักที่ เสริมดวงเสริมโชคเสริมลาภ เข้ามาคบกันและเหมือนกับทำสิ่งดีๆเฉลิมฉลองมีงานท่องเที่ยวมีความรักมีการสร้างโอกาสในชีวิตมีการสร้างความมั่นคงในชีวิตหมายมั่นถึงการแต่งงานสร้างครอบครัวสนับสนุนนะครับเรื่องของการงานด้วยเรื่องของชะตาชีวิตด้วย ทำให้ชาวราศีกุมช่วงนี้พลังงานของคุณค่อนข้างจะมีความมั่นคงในชีวิตมีความอยู่สุขสบายหรือความสำเร็จที่เหน็ดเหนื่อยอดทนมานานคุณจะได้รับข่าวดีนะครับสิ่งนี้มันเกิดขึ้นกับคุณเป็นสิ่งที่ดวงชะตาหรือโชคชะตาได้ถูกกำหนดไว้จากการพยายามจากการที่คุณเหน็ดเหนื่อยจากการที่คุณเนี่ย ตั้งใจทำทนมาเยอะเจ็บมาเยอะมันถึงเวลาที่ต้องดีแล้วอะนะครับเพราะพลังงานใบต่อมาขึ้นมาว่า Queen of Wands ครับ คนรักของชาวราศีกุมภ์ท่านมักจะเป็นคนที่ เขามองว่าคุณเป็นปัญหาหลายๆคนมองว่าชาวราศีกุมภ์เป็นปัญหาหลายคนมองว่าชาวราศีกุมภ์ไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้หรือเขาทำร้ายคุณด้วยการที่เขาไม่เห็นคุณค่าเราไม่เห็นเหมือนกับการห่วงใยของเราไม่เห็นความจริงใจของเราโดยการที่เขามองว่าคุณเนี่ย ไปเหมือนกับไปทำร้ายเขานะครับนอกใจ นะครับเขามองว่าคุณเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรไม่ดีพอเขาเลยนอกใจคุณเขาเลยไปเลือกคนอื่นหลายคนมีปัญหาเรื่องความรักที่แบบใช้อารมณ์กันไม่เข้าใจกันนอกใจกันหรือความสัมพันธ์ที่มีการคบซ้อนมีการคุยหลายคนนะครับไม่ซื่อสัตย์หลอกลวงโกหกหรือเรื่องของอารมณ์ก็ตาม แต่ Queen of Wands หมายความว่าเห็นไหมครับคนรักของชาวราศีกุมภ์หลายท่านเนี่ย พอคุณเหมือนกับอยู่ได้แล้วเนี่ยอยู่ได้กับความเจ็บปวดชินชากับความตัวเราเริ่มมีการงานที่ดีเริ่มมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับคุณ นะครับเริ่มมีความรักที่ดีมีความสุขผมน่าหลายท่านเลยมีความรักที่ดีอยู่แล้วหลายท่านมีความรู้สึกที่พบเจอความรักที่มีความสุขเกษมเปรมปรีเลยนะฉลองเลยเฉลิมฉลองเลยมีข่าวดีเลย คนรัก Queen of Wands กลับมาจับไม้จับมือกลับมาเหมือนกับอยากจะ อยากจะแบบกลับมาหาเรากลับมาสร้างปัญหาเพราะเขารู้ว่าคุณเป็นคนที่คอยปกป้องห่วงใยเขามาตลอด ก็เลยหมายว่าคนรักของชาวราศีกุมภ์ท่านมีการกลับมาตอนที่คุณเนี่ยเริ่มมีการงานเริ่มมีชีวิตที่ดีมีความสุขคนเก่าอยากกลับมาคนเก่ามีหกถ้วยครับขอโทษด้วยเพราะพลังงานขึ้นมาว่าหกถ้วย Six of Cups ช่วงนี้ชาวราศีกุมโดดเด่นเรื่องพลังงานเก่าๆคนรักเก่าเพื่อนเก่าคนเก่า หกถ้วยอยากกลับมาดื่มด่ำอยากกลับมาอยู่มีความสุขกับคุณอยากกลับมาเฉลิมฉลองกับคุณเพราะเขาเห็นว่าคุณเนี่ยอยู่ดีมีสุขมีความสำเร็จทั้งเรื่องความรักทั้งเรื่องครอบครัวทั้งเรื่องการงานชื่อเสียงค้าขาย นะครับหรือมีความรู้สึกที่ชีวิตของเราดีขึ้นคนเก่าก็เลยอยากกลับมาเพราะหน้าตาดีขึ้นด้วยเห็นไหมครับดูเด็กลงเนี่ยพลังงานของเด็กรายล้อมดูเด็กลงดูหน้าตาดีขึ้นดูดีขึ้นดูมีชื่อเสียงดูมีความสุขดูมีพลังงานเรื่องของการงานความมั่นคงการเงินในชีวิตคนเก่าก็เลยมีพลังงานของไพ่หกถ้วยคือการกลับมาร่วมสุข นะครับแต่เวลาคุณเจ็บเวลาคุณเสียใจเวลาคุณโดนทำร้ายเนี่ยเขากลับไม่สนใจเลยว่าคุณจะเจ็บแค่ไหนไม่สนใจเลยว่าคุณจะห่วงใยเขาแค่ไหนไม่สนใจเลยว่าเราจะเจ็บหรือเปล่าหากว่าถูกทำร้ายนะครับ ฉะนั้นพลังงานของไพ่สองใบนี่หมายความว่าคนเก่าอยากกลับมานะครับทั้งหมดทั้งมวลไพ่ชุดนี้คือ ชาวราศีกุมเริ่มอยู่ได้เริ่มมีความมั่นคงเริ่มมีสิ่งดีเกิดขึ้นแล้วมันจะเกิดสิ่งเหล่านี้กับคุณสำหรับคนที่เจ็บอยู่หรือเสียใจอยู่หรือคนที่ผ่านเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วสิ่งเหล่านี้ข่าวดีเหล่านี้พลังงานดีเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมครับทำให้คนรักเก่าหรือคนเก่าที่เลิกลาไปเนี่ยอยากกลับมาคืนดีอยากกลับมาเฉลิมฉลอง อยากกลับมารักษาเลยนะเพราะเขาเองเนี่ยเห็นไหม เหนือเนื้อร้อนตัวเผาไฟ นะครับเขากลับมาด้วยความเจ็บเขากลับมาด้วยความทุกข์เขากลับมาเพราะเจอปัญหา ก็เห็นไหมว่าคนรักของชาวราศีกุมภ์ท่านกลับมาเพราะเขารู้ว่าเจ็ดไม้เท้าครับเนี่ยใส่ชุดทำงานเลย คุณเติบโตขึ้นคุณดีขึ้นเขารู้เลยว่าคุณดีขึ้นกว่าเดิมเขารู้เลยว่าชาวราศีกุมภ์ท่านตอนนี้เขามองเห็นคุณแล้วเขามองว่าเอ้ย คุณดีกว่าเดิมอะเรื่องของการงานความรักชีวิตความสุขการเป็นครอบครัวดวงชะตาของคุณเหมือนกับมาไกลแล้วอะทำให้คนรักของคุณเนี่ยค่อนข้างจะกลับมาเหมือนกับจุดสนใจคุณกลับมาสนใจคุณกลับมาเรียกร้องความสนใจ และเหมือนกับเขามองว่าชาวราศีกุมภ์ท่านตอนนี้เขาเริ่มเรียนรู้แล้วนะว่าคุณดีแค่ไหนเขาเริ่มเข้าใจคุณมากขึ้นแล้วนะ ชั้น Seven of Wands หรือไพ่เจ็ดไม้เท้าใบนี้บอกชาวราศีกุมภ์หลายท่านว่าคุณเลือกได้นะว่าปีหกเจ็ดเนี้ย นะครับในเดือนธันวาคมวันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม คุณเลือกได้แล้วนะถ้าเกิดเรามาถึงจุดนี้แล้วถ้าเกิดชีวิตของเรามีการงานมีความสุขมีความรักที่ดีมีสิ่งดีรอเราอยู่ เราไม่ผิดนะที่จะออกมาจากพลังงานต่ำๆพลังงานลบๆนะครับพลังงานที่ทำที่ดีที่สุดต่อสู้กับมันมาเต็มที่รักอยู่ฝ่ายเดียวพยายามอยู่ข้างเดียว อดทนอยู่ข้างเดียวรออยู่ข้างเดียวเจ็บอยู่ข้างเดียวจนเขามองว่าเราไม่ดีจนเขามองว่าเราเป็นปัญหาจนเขาเหมือนกับกล้าที่ทำร้ายเราไปอ่ะ ชั้นเจ็ดไม่ทำหมายความว่าถ้าเกิดใครรู้สึกเหมือนกับตัวเองอยู่ได้แล้วหรือว่าอยากจะเหมือนกับไม่อยากกลับไปทั้งที่รักเขานะต่อสู้กับความรู้สึกตัวเองห้ามใจตัวเองไม่ให้รักเขาห้ามใจตัวเองเหมือนกับพยายามจะไม่คุยไม่ทักไม่กลับไปเนี่ย เจ็ดไม้เท้ากับ Queen of Wands หมายความว่าคุณต้องใจแข็งนิดนึงนะพลังงานใบนี้บอกแบบนั้นพลังงานคำทำนายบอกชาวราศีกุมว่าต้องเข้มแข็งต้องใจแข็งต้องอดทนต้องต่อสู้เพื่อตัวเราเองได้แล้วนะ ไพ่ใบนี้คือการทำนายและก็การแนะนำครับ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวราศีกุมหมายความว่าดวงชะตาการงาน ค่อนข้างจะดี ค่อนข้างจะโดดเด่นเรื่องการงานและเจ็ดไม้เท้า เริ่มมีสิ่งดีๆเข้ามาให้ในชีวิตเริ่มมีพบเป้าหมายในชีวิตของตัวเองมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมมีโอกาสพบเจอความรักที่เป็นไพ่ของพลังงานหกถ้วย นะครับ เกิดจากการกระทำผลดีผลกรรมผลการกระทำของชาวราศีกุมสิ่งที่คุณอดทนรอคอยสิ่งที่คุณเหน็ดเหนื่อยมานาน ตอบแทนแล้วนะส่งผลแล้วนะให้คุณได้พบเจอหกถ้วยคือพลังงานของความรักที่ การสร้างครอบครัวช่วงนี้ชาวราศีกุมหลายท่านมีโอกาสพบเจอคนรัก ออกเดทท่องเที่ยว หรือการวางแผนชีวิตวางแผนครอบครัวสร้างครอบครัวด้วยกันมีบุตรนะครับหกถ้วยคือการพบเจอคู่รักรักแท้ ถ้าไม่รักแรกพบคู่รักอดีตชาติก็จะเป็นพลังงานของหกถ้วยคือคนเก่าอยากกลับมานั่นเองอันนี้คือทำนายให้นะครับ มาดูไพ่ของสามใบนี้ของชาวราศีกุมกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างในเดือนธันวาคมแล้วก็การแนะนำ ไพ่ใบแรกขึ้นมาว่า The World ครับมันคือการที่คุณเนี่ยในช่วงของปี สองพันห้าร้อยสิบแปด จนถึงวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมเนี่ย มันเหมือนกับการเริ่มต้นชีวิตการเริ่มต้นสิ่งดีการมีเงินมีทองการมีความสำเร็จการมีความสุข โอกาสถึงขั้นแบบเดินทางไกลท่องเที่ยวมีโอกาสได้พบเจอความรักที่มีการช่วยเหลือดูแล support นะครับ The World เห็นไหม มีการเหมือนกับค้าขายดีปีหน้าจะดีขึ้นยิ่งดีดีขึ้นไปอีกจะพบเจอความสุขกายสบายใจมากยิ่งขึ้น นะครับประสบความสำเร็จของชีวิตของชาวราศีกุม ชั้นไพ่เป็นที่หมายความว่าการบอกชาวราศีกุมเลยว่าพยายามเก็บหอมรอมริบนิดนึงอย่าใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายอย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยตอนมีก็อย่าลืมตัวตอนมีก็ต้องเก็บบ้างนะใช้บ้างนะประมาณนี้ครับใช้เงินซื้อความสุขด้วยนะไม่ใช่เก็บจนลืมซื้อความสุขจนมีความสุขของตัวเราเองมีเงินทองมากมายแต่บางทีก็ ไม่หาความสุขไม่เจอไหมครับมันก็ ไม่ได้เนาะชั้นไพ่ The World ใบนี้หมายความว่าคนรักของราศีกุมที่เลิกลาหรือจากไปเนี่ย The Tower กับ The World อะ เขาอาจจะได้รักคนอื่นเขาอาจจะมองว่าคุณไม่ดีเขาอาจจะไปเลือกสิ่งอื่นมากกว่าโดยการโกหกนอกใจหรือทิ้งคุณไปครับ แต่พลังงานของไพ่ใบนี้หมายความว่าเขาลืมไปครับว่าทุกวันอาจจะไม่ได้เจอเธอเหมือนเดิมลืมไปว่าควรจะกอดเธอไว้ลืมไปว่า The World ควรจะขอโทษควรจะรักษา ควรจะรักกันนะครับลืมไปว่าชีวิตที่มีคุณเนี่ยมันมีความสุขมันคือรักแท้มันคือสิ่งดีๆนะครับมีชีวิตที่มีความต้องการเขาไปเลือกสิ่งอื่นมากกว่าเลือกเงินทองมากกว่าแต่ซื้อความรักความสุขไม่ได้ ฉันไพ่เป็นทั้งหมดทั้งมวลหมายความว่าลืมไปว่าทุกวันอาจจะไม่ได้เจอเธอเหมือนเดิมลืมไปว่าควรจะกอดกันไว้ลืมไปว่าชีวิตมันดีแค่ไหนที่มีกันและกันนั่นเองครับฉันคนรักของชาวราศีกุมมีการกลับมาเพราะเขาลืมตัวเพราะเขาทำผิดกลับมาพยายามโทรหากลับมาเพราะเจอปัญหา กลับมารักษาคุณอยู่ที่ว่าคุณเนี่ยจะให้อภัยแก้วที่มันแตกสลายแก้วที่มันร้าว ที่มันแตกไปแล้วเนี่ยกลับมาต่อแล้วมันยังเหมือนเดิมอยู่ไหมหรือว่ากลับมาต่อแล้วเนี่ย แตกสลายไปแล้วไม่มีวันเหมือนเดิมอะนะครับฉันไพ่ The World คือการเริ่มต้นมีความสุขกับชีวิตความรักใหม่ๆการมีบุตรการพบเจอความรักการช่วยเหลือดูแล นะครับคนรักที่เข้ามาแบบสร้างชีวิตสร้างครอบครัวกันอันนี้ไพ่ค่อนข้างจะโดดเด่นการเริ่มต้นความรักใหม่ที่ดีหรือใครหลายคนมีความรักที่ดีมีความสุขนะครับได้รับการช่วยเหลือจากคนรักได้รับการ support จากคนรักช่วงนี้ค่อนข้างจะโดดเด่น นะครับคนรักอยากจะทำสิ่งดีให้กับเราส่วนคนที่เลิกลาไปสุดท้ายก็จะกลับมาทำสิ่งดีกลับมารักษาเพราะนี่คือสิ่งที่มีเงินทองไม่สามารถซื้อได้หรอกมันคือรักแท้ นะครับมากกว่าความรักอ่ะก็ชีวิตของเราแล้ว นะครับถ้าเกิดรักแท้เนี่ยก็คือตรงนี้ก็คือชาวราศีกุมนั่นแหละ ฉะนั้นไพ่ไปต่อมาขึ้นมาว่า King of Wands หรือพระราชาถือไม้เท้าครับ ทำนายว่าความรักของชาวราศีกุมเลยว่าในเดือนธันวาคมเนี่ยใครที่มีปัญหาหรือเลิกราคนรักไปเนี่ยเขาอาจยังคิดไม่ได้เนี่ยเป็น King of Wands หมายความว่าพยายามเตือนสติพยายามใช้สติพยายามคิดวิเคราะห์ให้ดีนะครับเพราะ King of Wands คุณจะพบเจอความรักความสุขโดดเด่นเรื่องการงานความสำเร็จและพอคุณโดดเด่นแล้วเนี่ย คนที่เขาทำร้ายคุณด้วย King of Wands หนึ่งไม้เท้าเนี่ย ลืมไปว่าเคยรักกันลืมไปว่ารักกันลืมไปว่าทุกวันอาจจะไม่ได้มีเธอเหมือนเดิมไม่ได้เจอเธอเหมือนเดิมเนี่ย King of Wands เขากลับมาอยากกลับมาครับเขากลับมาด้วยความทุกข์ร้อนกลับมารัก กลับมารักษาสิ่งเหล่านั้นกลับมาด้วยความเจ็บกลับมาเพราะ เขาล่วงเลิกสิ่งเหล่านี้เพราะนี่คือสิ่งที่เขาต้องจดจำมันคือความรักแท้ นะครับมันคือการที่คนเก่าอยากกลับมานั่นเองส่วนชาวราศีกุมไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาคือ The Empress ครับการอยู่ให้เป็นเย็นให้ได้การทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดการพยายามทำตัวให้มีความรักความรู้สึกดีๆ ทำสติให้เราดีเจริญสติเจริญภาวนาการตั้งอยู่กับความรู้สึกที่อุดมสมบูรณ์ ฉันไพ่ Empress คือการมีการแต่งงานมีบุตรการมีความรักที่เป็นตัวจริงไม่ใช่ตัวเลือกการพบเจอความรักแท้ครับชาวราศีกุมหลายท่านผมทำนายแบบนี้เลยว่าคุณควรจะมีความรักที่ดีและดวงชะตาคุณจะมีคู่แท้รักแท้ที่เหมาะสมรักแรกพบ รักที่เหมาะสมคู่แท้รักแท้ของกันและกันส่วนคนรักเก่ากลับมารักษากลับมาเยียวยาอยู่ที่ว่าคุณเนี่ย ยังจะให้เขาไหมจะรักษาแผลเก่าไหม จะรักษากันและกันอยู่หรือเปล่านั่นเองนะครับฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นชาวราศีกุมหมายความว่าทั้งหมดทั้งมวลคือความชีวิตของคุณเนี่ยจะประสบความสำเร็จอุดมสมบูรณ์มีความสุขอยู่ดีมีสุขสบายนะครับตั้งแต่นี้ไปจนไปถึงกุมภาพันธ์จนถึงก่อนกลางปีหน้าจะมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบมากขึ้นด้วยนะ ไพ่ใบสุดท้ายก็เลยแนะนำชาวราศีกุมภ์ท่านว่า Secret ครับการที่เหมือนกับพยายามเก็บเกี่ยวสิ่งดีๆพยายามเก็บความรู้สึกดีๆไว้ในใจ อะไรที่มันหม่นหมองที่มันทุกข์ใจเนี่ยก็อย่าไปสนใจอย่าไปเอามาใส่ใจอย่าเอามาทุกข์เก็บใส่หีบเอาไว้เก็บใส่กล่องเอาไว้และปิดตายอย่าไปสนใจนะครับโยนทิ้งไกลๆอย่าไปฟื้นฟื้นอย่าไปทำที่มันเจ็บหรือว่าไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่มันเป็นแบบความทุกข์ใจอีกพยายามเก็บเกี่ยวแต่ความรักความดีๆเงินทองพลังงานดีๆให้กับตัวเราเองกับความรักดีๆที่เข้ามาดีกว่า ส่วนคนรักที่เลิกลาไปครับถ้าเกิดเขารู้สึกว่ากลับมารักษากันกลับมาเกี่ยวเกี่ยวกันเนี่ยแล้วมันยังอยู่ในหัวใจกันอยู่ กลับมารักษาซะอย่าลืมกันไปอย่าเสียกันไปประมาณนี้ครับขอบคุณชาวราศีกุมทุกท่านที่มาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ด้วยนะครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีปีใหม่นะครับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชาวราศีกุมทุกท่านนะครับก็ให้ทุกท่านเนี่ยมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตขอให้ทุกท่านเนี่ยได้พบเจอพลังงานดีๆความสุขกายสบายใจนะครับในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คุณจะได้รับข่าวดีหรือสิ่งดีที่ผมทำนายให้ในคลิปนี้นะครับเป็นสิ่งที่เติมเต็มหัวใจหรือว่าความสุขสบายใจ มากขึ้นยิ่งขึ้นดียิ่งขึ้นไปอีกนะครับก็ขออวยพรแล้วก็สวัสดีปีใหม่ครับผมสวัสดีปีใหม่ครับ